ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่ง ป่วยเข้าโรงพยาบาล ฝรั่งไม่เคยไปดูแล พี่ว่ามันปกติไหมสำหรับหนูคิดว่าไม่ปกติ เอาอย่างนี้หนู พี่จะบอกให้หนูฟัง เรื่องฝรั่งเนี่ยมันมีหลายแบบหลายรูปแบบฝรั่งที่เขาเป็นคนจิตใจโอบอ้อมอารีที่แบบว่าเวลาเราเจ็บเราป่วยเขาจะคอยประคบประหงมคอยดูแลเรา มันก็มี แต่ฝรั่งที่ไม่เคยสนใจเลย เวลาเราเจ็บเราป่วยบางครั้งเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยไปดูไปแลเลย ก็มี ถ้าถามว่าเขารักเราไหม เขาก็รักเรานั่นแหละ แต่ว่าเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่จะยกตัวอย่างเช่น เรื่องของพี่เนี่ย พี่ป่วยเข้าโรงพยาบาล พี่มาอยู่ที่นี่ 20 กว่าปี พี่เคยป่วยเข้าโรงพยาบาล 3-4 ครั้ง แต่ละครั้งสามีไม่เคยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล และไม่เคยไปหาที่โรงพยาบาล หรือไม่เคยพาเราไปโรงพยาบาล ดิฉันพาตัวเองไปค่ะ ถามว่าเพราะอะไรหรือใหม่ๆอ่ะก็เสียใจเนาะก็เสียใจว่าผัวไม่เคยสนใจเราเลยแม้กระทั่งเราป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ไม่เคยมาดูมาแลไม่ให้ความสนใจเราเลยอะไรประมาณนี้ จริง ๆ แล้วอะมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ถ้าเราทำความเข้าใจกับตรงนี้สำหรับเรื่องของหนูนะพี่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรฝรั่งคนนี้เขาถึงเป็นอย่างนี้ เอาของพี่พี่เล่ารายละเอียดของพี่ให้ฟังก่อนเนาะทำไมพี่ป่วยแล้วสามีไม่เคยไปเยี่ยมที่พี่ที่โรงพยาบาลอย่างแรกเลย สามีพี่อายุเยอะ ถึงตอนที่พี่เข้าโรงพยาบาลใหม่ ๆ สามีพี่ก็70กว่า70กว่าเนี่ย ถามว่าเขายังขับรถได้ไหมอะไรได้ไหมยังหลงลืมไหมอะไรไหมเขาตอนนั้นเขาไม่ได้หลงลืมเขาเป็นผู้ชายปกติธรรมดา แต่เขาเป็นผู้ชายบ้านๆคนหนึ่ง ที่ออกนอกเมืองที่ตัวเองอยู่ไม่ได้ ไปไม่เป็น ขับรถหลง เพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ของเขาจนในเมืองเล็ก ๆ ของเขาเนี่ยตลอด ฉะนั้นการที่เราเจ็บป่วยไปอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่ เขาถึงไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมเราได้ และไม่สามารถที่จะไปดูแลได้สำหรับของพี่เนี่ยใหม่ๆพี่เสียใจนะเสียใจว่าเอ้ยเราเจ็บเราป่วยเราโทรมาบอกนะเธอตอนนี้ฉันอยู่โรงพยาบาลนะหมอส่งฉันมาโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้เราจริงๆอ่ะพูดถึงจริงๆเราก็เก่งเกินหมอเขาฉันไปหาหมอนี่ฉันป่วยนะหมอส่งไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ดิฉันก็พยายามหาว่าโรงพยาบาลนั้นอยู่ที่ไหนเดินทางอย่างไร คือดิฉันนี่สรรหาเองทุกอย่างนั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถอูบานนั่งรถเมล์สายอะไรไปถึงจะไปถึงโรงพยาบาลนั้น ไปถึงโรงพยาบาลนั้นฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องฉันก็งูปลาปลาไปของฉันฉันนอนที่โรงพยาบาลฉันโทรมาบอกสามีว่าฉันอยู่โรงพยาบาลนะตอนนี้ฉันอยู่โรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้สามีก็บอกว่าถ้าเกิดว่าหายแล้วก็ออกมานะฉันรออยู่ที่บ้านถามว่า เป็นบางคนอาจจะโอ้เสียใจร้องห่มร้องไห้พี่ก็เป็นเสียใจร้องห่มร้องไห้ตัวพี่นี่แหละไม่ต้องเรื่องใครร้องห่มร้องไห้ตอนนั้นน่ะ ถามว่าตอนหลังทำไมถึงเข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เข้าใจตอนหลังเพิ่งมาเข้าใจว่าแกไม่สามารถออกนอกเมืองได้ ต่อให้เราบอกว่าเราอยู่โรงพยาบาล แกก็รอไงทุกคน เวลาเรากลับมาบ้านแกก็ดีใจไง ดีใจ ดีใจที่เรากลับบ้าน ถามว่า เยี่ยมเยียนเราไหมโทรไปถาม เธอเป็นยังไงมั่งอย่างนั้นอย่างงี้ แต่ไปเยี่ยมไปไม่ได้เพราะไม่มีคนพาไปนี่เราก็ต้อง อันนี้เราต้องเข้าใจเขา เหมือนอย่างเราไปไหนไม่ถูกอะไรไม่ถูก เราไม่กล้าที่จะไปตรงนั้นตรงนี้ ก็ไม่กล้าไงเราก็ต้องเข้าใจ อันนี้พอตอนหลังเรามาเข้าใจเขาอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เอง ก็กลายเป็นว่าเข้าใจเขาสงสารเขาฉะนั้นการที่บางครั้งเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลในเมืองที่เราอยู่เพราะเมืองที่เราอยู่เป็นเมืองเล็กๆเขาอะจริงๆเขาอะเป็นคนเยอรมันแต่เราอะเป็นต่างชาติถามว่า บางเรื่องบางครั้งเราเก่งกว่าเขาด้วยซ้ำเพราะว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนต้องนั่งรถอะไรอะไรเงี้ยเรารู้หมดเราศึกษาเราอ่านข้อความเราสรรหาว่าจะต้องไปแบบไหนอะไรไงแต่เขาอะเป็นคนสมัยก่อน สามีพี่นี่ไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเลยไม่เข้าถึงเลยไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตฉะนั้นเขาไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางแบบไหนอะไรยังไงเขาไม่รู้เรื่องนั่งรถเมล์รถไฟไม่รู้เรื่อง ขับรถเป็นอย่างเดียวขับรถเป็นนี่ก็คือต้องเป็นเฉพาะในเมืองที่ตัวเองอยู่เท่านั้นถ้าไปออกนอกเมืองที่ตัวเองอยู่ปุ๊บหลงทันที ฉะนั้นเรื่องแบบเนี้ยบางครั้งบางเรื่องอะเราก็ต้องเข้าใจในจุดอ่อนของเขาว่าเขามีจุดอ่อนอะไรเหรอ ถามว่าเสียใจน้อยใจไหมที่ว่าเขาไม่เคยไปเยี่ยมเสียใจน้อยใจแต่เราก็ต้องดูจุดอ่อนของเขาด้วยต้องดูด้วยว่าเหตุผลของเขาคืออะไรและมันเป็นเหตุผลที่แท้จริงหรือไม่ ถามว่าเขาห่วงเราไหมห่วง อย่างสามีพี่อะก็ห่วง ก็โทรไปตลอดนั่นแหละเป็นยังไงมั่งเมื่อไรจะได้กลับอย่างงั้นอย่างงี้ก็ห่วงแต่ถามว่าไปเยี่ยมได้ไหมไม่ได้ไปรับได้ไหมไม่ได้ ก็ต้องกลับเอง พี่ป่วยเข้าโรงพยาบาลพี่ต้องไปผ่าพี่เป็นซีสต์ที่แขนนะพี่จะเล่าให้ฟังพี่เป็นซีสต์ที่แขน เป็นซีสต์ที่แขนที่ต้องไปผ่าต่างเมืองหมอเขาก็จะส่งเราไปผ่าไปตรวจไปอะไรอีเครื่องไปตรวจไปอะไรเนี่ยเราก็ไปคนเดียวพูดได้งูๆปลาๆหมอเขาจะพยายามทำความเข้าใจกับเราแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ใช้ช่วยกันแปลมั่งอะไรมั่งประมาณนี้เสร็จแล้วอันนั้นที่ไม่เข้าใจเราก็ใช้เขาเขียนมา เขียนให้เขาจดมาเป็นหน้ากระดาษเลยว่าอันนี้ๆๆแล้วเสร็จแล้วเรากลับมาบ้านเราภาษาผัวเมียก็ให้ผัวช่วยแปลมั่งอะไรมั่ง พอถึงเวลาที่เราไปนอนจริงๆสามีก็พาไปไม่ได้ไปเยี่ยมหรือก็ไปไม่ได้เราถูกวางยาสลบเราฟื้นขึ้นมาอะไรขึ้นมาหมอบอกว่าเธอยังไปไหนไม่ได้นะเพราะเธอวางยาสลบต้องไอ้นี่ต้องพักผ่อนก่อนอย่างงั้นอย่างงี้ ถ้าเกิดว่าอาการเราดีขึ้นเราถึงจะกลับบ้านได้ แต่ถามว่าสามีโทรไปถามไหมก็โทรแต่ ไม่ไป ทำไมถึงไม่ไปก็ไปไม่ถูกไงก็เขาไปไม่ถูกเหมือนเรื่องของหนูเนี่ยหนูบอกว่าเขาไม่เคยมาเยี่ยมหนูเลยพี่เขาไม่มีจิตใจแต่เขาก็โทรมาถามหนูเรื่องของหนูอาจจะคล้ายๆของพี่ก็ได้อาจจะคล้ายๆของพี่ก็ได้ แล้วอีกอย่างเขาถูกเลี้ยงบางคนนะฝรั่งบางคนน่ะ ถูกเลี้ยงมาแบบปล่อยให้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าเจ็บป่วยก็ต้องไปหาหมอเองเข้าโรงพยาบาลเองอะไรเอง เขาก็จะถือว่าชีวิตแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะเขาใช้ชีวิตแบบนี้มา แต่ฝรั่งบางคนน่ะเขาอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ประคบประหงมดูแลอย่างดี เขาก็จะมีจิตใจโอบอ้อมอารี เวลาเราเจ็บเราป่วยเขาก็อยากดูแลอยากเข้าใกล้ อยากจะอันนู้นอันนี้ เธอเอาไอ้นั่นไหม กินอันนี้ไหม อันนู้นอันนี้ไหม แต่บางคนไม่เป็น ถามว่าเขาเหมือนคนไม่มีหัวใจใช่ไหม อย่างสามีเอาพี่ก็พูดถึงสามีพี่เลย พี่เจ็บป่วย เป็นไข้ ป่วยพี่เคยป่วยเป็นโควิดเนาะ ก็นอนป่วยอยู่ที่บ้าน การป่วยโควิดของพี่คือพี่ปวดในกระดูกทุกข้อในกระดูกที่พี่เป็นเนาะ พี่ไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย แล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย มันไข้มันขึ้นแล้วปวดในกระดูก คือมันทรมานมาก พี่คิดว่าพี่จะมีชีวิตไม่รอด ไม่คิดว่าคงไม่รอดแล้วประมาณนั้น เสร็จแล้วพี่อยู่บ้านเนี่ย พี่ไม่ได้กินอะไรเลย พี่ต้องบอกเขาอะ เธอ ช่วยทำซุปให้ฉันกินหน่อยได้ไหม อ๋อได้ เขาก็กะลิกุลีกุจอทำให้เราเลยนะ แต่ถามว่าเขาจะมีน้ำใจเอาเองว่า เออทำซุปให้เธอกิน เขาไม่มีอะ บางครั้งเราก็ต้องเข้าใจเขามั่งว่า เขาก็บางทีฝรั่งมันไม่เหมือนกันนะหนู เราอะเป็นมาเป็นเมียฝรั่งอะ บางครั้งเราก็ต้องเตรียมใจเตรียมตัวเองให้พร้อม ที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราอย่าเอาตรงนี้ไปตัดสินว่า เพราะเขาเป็นแบบนี้ถึงไม่รักเรา อย่าเอาตรงนี้ไปตัดสิน เพราะบางทีอะเขาก็รักเรานั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน เขาไม่รู้จะทำยังไง อย่างสามีพี่เนี่ย พี่ไม่บอกเขาว่า ขอซุปพี่กินหน่อย พี่ลุกไม่ไหวจริงๆ พี่เจ็บปวด เขาก็ไม่เข้าใจไง เพราะเขาไม่เคยเป็นโควิด ขนาดนั้นเลยเหรอ ลุกไม่ได้จริงๆเหรอ มันป่วยขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างเงี้ย แต่เวลาเขาถาม เวลาที่ทางสาธารณสุขก็โทรมา บอกว่าเมียเธอป่วยเป็นโควิด ฉันจะเอาเมียเธอไปไว้ที่สถานที่กักกันที่อื่น คือไม่ให้อยู่ในความดูแลของเธอ คือไม่ให้อยู่ในบ้านเธอ ผัวพี่ก็ไม่ยอมนะ เออ ทั้งๆที่ไอ้สาธารณสุขอะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเมียเธออยู่กับเธอเนี่ย เธออาจจะติดนะอะไรนะ ติดเขาก็ยอม เขาบอกว่าติดก็ติดสิ แต่ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เธอเอาเมียฉันไปกักกันที่ไหนก็ไม่รู้ ไปรวมกับใครก็ไม่รู้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด เอานี่ถามว่าเขารักเราไหมเขาห่วงเราไหมห่วง แต่ถามว่าเขาจะมาดูแลบริการบางทีอะทั้งชีวิตเขาไม่เคยอย่างสามีพี่เนี่ยง่ายๆเลย แกจากครอบครัวแกมาตั้งแต่แกอายุ15-16เพราะว่าสมัยก่อนครอบครัวแกเกิดสงคราม แล้วแกต้องมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่เนี่ย ฉะนั้นแกก็ดูแลตัวเองมาตลอด ฉะนั้นบางครั้งอะเขาไม่ได้มีจิตใจที่ว่าเข้าไปถามเราเองว่าเธอต้องการอะไรไหมเธออยากได้อะไรไหมเธออย่างนั้นไหมอย่างเงี้ยคือใจเขาไม่มีไงแต่ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงนั่นแหละแต่ความโอบอ้อมอารีที่เขามีให้เราอะมันไม่มีมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่เวลาเราอะเวลาเขาเจ็บเขาป่วยเนี่ยเราดูแลเขาเนี่ยโอ้เขาก็ดีใจนะไม่ใช่ไม่ดีใจเขาก็ดีใจนะเขาไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนที่ว่าเวลาเขาเจ็บเขาป่วยดูแลเธอกินยาหรือยังกินนั่นไหมเอานี่ไหมอันนู้นไหมอันนี้ไหมคือคอยถามคอยอะไรเขาแต่ตัวเขาอะกับพี่อะเป็นไหมเขาไม่เป็นถามว่าพี่เข้าใจเขาไหมมันอยู่ที่ความเข้าใจของเราและอีกอย่างหนึ่งเรามาใช้ชีวิตต่างประเทศเราอย่าไปคิดว่าเขาจะต้องดูแลเราอย่างดีฝรั่งแต่ละคนไม่เหมือนกันคนไทยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเพราะเป็นแบบนี้เขาไม่รักเรา เราอยากจะเลิกกับเขา บางทีมันไม่ใช่เรื่องความรัก เป็นเรื่องที่ว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบไหนมากกว่า ห่วงไหมรักไหมก็รักก็ห่วง อย่างผัวพี่เนี่ยไม่ปล่อยพี่ให้ไปอยู่ที่ศูนย์ที่เขากักตัว เพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ยังไงอะไรยังไงอยากกินอะไรจะรู้ไหมอะไรไหมคือเขาแกห่วงอย่างนี้ แกห่วงแบบนี้แกถ้าเกิดว่าตอนนั้นเป็นโควิดสมัยก่อนนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยก็คืออาจจะเสียชีวิตในเพราะว่าแกก็อายุเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยแกก็บอกว่าเสียก็เสียฉันแต่ฉันจะไม่ยอมให้เขาไปอยู่ในที่ที่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วเขาอาจจะเป็นยังไงฉันไม่ยอมทั้งๆที่ฉันอยู่ที่บ้านนะฉันจะกินอะไรฉันต้องขอเขาว่า เธอ ต้มน้ำร้อนให้ฉันหน่อยเธอเอาขิงไปต้มใส่น้ำให้ฉันหน่อยแล้วก็ฉันอยากกินชาขิงอะไรเงี้ยคือต้องบอกเขาถ้าไม่บอกเขาก็ไม่ทำเขาก็รอว่าเมื่อไรเราจะบอกว่าเราอยากได้อะไรคือ ไอ้เรื่องจะมาเดาใจว่าอุ๊ยเขาต้องอยากได้อย่างงี้บางคนมันไม่เป็น อย่างน้องคนเนี้ยเขาบอกว่ามาเข้าเรื่องน้องเขาน้องเขาบอกว่าพี่หนูอยู่โรงพยาบาล3วัน ผัวหนูโทรหาทุกวันแต่ไม่เคยมาเยี่ยม เขาส่งหนูมาอยู่โรงพยาบาลที่ไกลจากเมืองที่สามีหนูอยู่ เขาไม่เคยมาเยี่ยมหนูไม่เคยมาดูแลหนูแต่เขาก็โทรคุยกับหมอโทรคุยกับทางโรงพยาบาลแล้วก็โทรมาเยี่ยมหนูแต่ถึงเวลาที่ตอนกลับเขาก็ให้หนูนั่งแท็กซี่กลับเอง เขาบอกว่าเออถ้าเธอนั่งรถไฟไม่ไหวอะไรเนี่ยเธอก็นั่งแท็กซี่กลับมานะเขารออยู่ที่บ้าน อันเนี้ยชีวิตหนูเนี่ยอาจจะเหมือนพี่ก็ได้ ถามว่าเขารักไหมถ้าเขาไม่รักเขาคงไม่โทรไปที่โรงพยาบาลถามว่าบางคนน่ะฝรั่งบางคนเขาไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีใครที่จะพาเขาไปแล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะไปคนเดียวฝรั่งที่ไม่กล้ามีเยอะไหมที่ไม่กล้าออกนอกเมืองไม่กล้ามีมี มีค่ะผัวพี่ก็เป็นฉะนั้นถ้าเรื่องอย่างเงี้ยหนูเล่าให้พี่ฟังพี่เข้าใจ พี่เข้าใจเพราะผัวพี่เป็นใหม่ๆพี่ก็เสียใจเหมือนกันว่าทำไมถึงอย่างงั้นทำไมถึงอย่างงี้แต่ตอนหลังไม่ต้องทำไมหรอก เขาไปไม่เป็นพอเราเริ่มเก่งขึ้นอะไรขึ้น ไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลไหนหรือว่าไม่ว่าจะเขาเจ็บป่วยแล้วหมอส่งไปที่ไหนไปตรวจหมอไหนที่อยู่ไกลจากเมืองที่เราอยู่เนี่ยพี่ก็ต้องเป็นคนพาเขาไปเขาไปไม่เป็นเขาไปไม่เป็นฉะนั้นพี่ถึงได้เข้าใจไงว่าอ๋อในขณะที่พี่ป่วยอยู่โรงพยาบาลต่างเมืองเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ไปเยี่ยมทำไมถึงรออยู่แต่ที่บ้านรอว่าเมื่อไรเราจะกลับพี่เคยไปเจ็บป่วยถึง2อาทิตย์นะอยู่โรงพยาบาลน่ะ ถามว่าสามีไปเยี่ยมไหมไม่เคย ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอุ๊ยตายแล้วกูเสียใจเสียอกเสียใจแต่ตอนหลังพอ เรามาทำความเข้าใจกับชีวิตเขาเราถึงได้รู้ว่าเขาไปไม่เป็นจริงๆเราไม่รู้จะทำยังไงทุกวันนี้นะพี่บอกให้ทุกวันนี้ผัวพี่อยู่ในวัยที่หลงลืม ยิ่งไปไม่เป็นใหญ่เลย สมัยก่อนที่ยังไม่หลงไม่ลืมเนี่ยออกนอกเมืองที่เราอยู่ก็ไม่ได้หลง บางทีอะหลงไปไกลอันนู้นอันนี้แล้วโทรศัพท์พี่บอกให้เลยนะผัวพี่อะโทรศัพท์ก็ใช้ไม่เป็น เออโทรศัพท์ใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์บ้านมือถือก็ใช้ไม่เป็นอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่เป็น คือเขาเป็นคนโบราณมากๆเลย แล้วตอนนี้การที่เขาจะไปหาเราไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลเขาทำไม่ได้เขาทำไม่ได้ อันนี้หนูก็ต้องพยายามที่เข้าใจเขาว่า เอ๊ะเขาสาเหตุอะไร พยายามเข้าใจกันก่อน ก่อนที่ว่า จะเลิกกัน หนูโทรคุยกับเพื่อนนะ โทรคุยกับครอบครัว ครอบครัวบอกทิ้งไปเลย เลิกไปเลย ผัวอย่างงี้เขาไม่รักเรา แต่อย่างอื่นเขาดีกับหนูหมด แต่หนูเจ็บป่วยเขาไม่เคยไปดูไปแลหนูเลย หนูอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ที่ถ้าอยู่บ้านเขาก็ดูแล พาไปหาหมอแถวใน แถวที่เราอยู่ในเมืองที่เราอยู่ แต่ถ้าหนูป่วยอยู่นอกเมืองเนี่ยเขาไม่ไป ฟังเรื่องพี่ อาจจะเป็นแบบที่พี่เป็นนี้ก็ได้เนาะ หนูอย่าเพิ่งไปคิดว่าผัวแบบนี้เราต้องเลิกต้องอะไร บางทีอะเขาไม่สามารถทำได้เท่านั้นเอง เราก็ต้องพยายามเข้าใจ เราเป็นเมียฝรั่งเนี่ยเราต้องแกร่งอะบอกตรงๆ เออ เราต้องแกร่ง เพราะว่าเหมือนฝรั่งบางคนจะเหมือนคนโบราณ ผัวหนูอะอายุเท่าไร เขาใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเป็นไหมหนูลองดูซิว่าเขาเป็นไหมแล้วลองศึกษาลองสังเกตดูซิเอ๊ะสามีเราทำไมถึง เราเจ็บเราป่วยทำไมเขาถึงไม่ไปเยี่ยมเราอะไรล่ะลองถามเขาดูซิเพราะในขณะที่หนูใช้ชีวิตอยู่กับเขาเขาก็รักหนูดีแต่เวลาหนูเจ็บป่วยทำไมถึงไม่ไปเยี่ยมลองดูลองสังเกตดูอย่าคิดแง่ลบอย่างเดียวเราต้องพยายามที่จะเข้าใจเขาด้วย ไม่ใช่ว่าเข้าใจตัวเราอย่างเดียวแล้วก็คิดว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างงี้ถ้าเป็นเราเราจะทำอย่างนั้นทำอย่างงี้บางทีเหตุผลของเขาเนี่ย มันสำหรับเราอาจจะนิดเดียวแต่สำหรับเขาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ก็คุยกันดีๆไม่ต้องถึงขนาดต้องเลิกกันหรอกเราก็ศึกษาเอาอย่างพี่พี่อยู่มานานพี่ก็เป็นพี่เป็นแบบเนี้ยใหม่ๆพี่ก็คิดเสียอกเสียใจเหมือนกันแต่นานเข้านานเข้าเราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นแบบนี้อ๋อเขาเป็นแบบนี้นี่นาก็เลย เข้าใจเขาทุกวันนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปโรงพยาบาลไกลแค่ไหนพี่เป็นคนพาไป เพราะว่าเขาไปเองไม่เป็นไปไม่ได้ขับรถออกนอกเมืองไม่ได้เพราะตอนนี้เพราะสมัยก่อนก็ออกไม่ได้แล้วตอนนี้ยิ่งหลงยิ่งลืมยิ่งไปไหนไม่ได้ใหญ่เลยเออแล้วตอนนี้เนี่ยภาษาเยอรมันคำบางครั้งน่ะหมอพูดกับแกอย่างหนึ่งแกเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งทั้งๆที่ภาษาแกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเธอ ตอนนี้พี่ก็ต้องดูแลสามีเต็มตัว ถามว่าเราเก่งภาษาขนาดไหนขนาดนั้นไหมบางทีผู้หญิงไทยอะมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกแต่มันใฝ่หาที่จะ แปลตรงนั้นให้ได้ที่จะเรียนรู้ตรงนั้นให้ได้มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติตอนเนี้ยพี่ถามว่าระหว่างสามีพี่กับพี่เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันว่าไปนู่นไปนี่เนี่ย เราจะไปได้เก่งกว่าเขาเขากลับไปไหนไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยรู้เรื่องถึงอยู่เยอรมันมาตลอดแต่ว่าถ้าออกนอกเมืองออกนอกเมืองที่ตัวเองอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ไม่เอาไม่ไปแล้วเมืองที่พี่อยู่ก็เป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆที่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปซื้อของอาเซียนช็อปหรืออะไรก็ต้องไปเมืองใหญ่ซึ่งไม่ต้องหวังว่าเขาจะพาไปเขาไปไม่ได้เขาไปไม่เป็นฉะนั้นเราต้องเข้าใจ ฝรั่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราจะไปคิดว่านิดหน่อยเราก็จะเลิกการเลิกรากันมันไม่ใช่ว่ามันจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เราเลือกที่จะแต่งงานกับเขาน้องบอกว่าเขาดีตอนที่อยู่ที่บ้านเขาดูแลดี อาหารการกินเขาดูแลดีเพียงแต่ว่า หนูป่วยอยู่ต่างเมืองเขาไม่สามารถไปเยี่ยมได้น้อยใจเสียใจบางทีบางครั้งอะเรามาเป็นเมียฝรั่งอะคำว่าน้อยใจเสียใจอะ มันก็ไม่ได้หรอกมันต้องแกร่งหนูมันต้องแกร่งเชื่อพี่เถอะพี่ก็เป็นมาก่อน มีฝรั่งหลาย ๆ คนเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่มีฝรั่งหลาย ๆ คนที่เขาเจอผัวที่ดี take care ดี ดูแลดี ก็โชคดีของเขาไง แต่ถามว่าเราจะเอาตรงนี้มาตัดสินว่า เพราะเขาไม่รักเราใช่ไหม เขาถึงได้ทำกับเราอย่างนี้ บางทีมันก็ไม่ใช่เหตุผลนั้น มันมีเหตุผลอื่นเข้ามาแทรกมากมาย ก็พี่ก็เตือนไว้แค่นี้เนาะ ก็เรื่องนี้พี่จะเล่าเรื่องของพี่เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าพี่เจอคล้าย ๆ หนูเลย เหมือนหนูเลย ตอนหลังพี่ก็มาเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงได้เป็นอย่างนี้ ก็พอตอนหลังเข้าใจกันแล้วนี่เราก็เข้าใจ โอ้ เขาเป็นแบบนี้ หนังสือหนังหาเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องมากมาย เขาก็เป็นฝรั่ง มันเหมือนคนแก่บ้านนอกคนหนึ่งที่ว่าไม่กล้าตรงนั้นไม่กล้าตรงนี้ไปไม่ถูกกลัวอันนั้นกลัวอันนี้ ภาษาก็ถามว่าภาษาเยอรมันเวลาพูดน่ะสื่อสารน่ะโอเค แต่ว่าเวลาจดหมายอะไรที่ซับซ้อนอะไรเนี้ยบางทีแกก็ไม่รู้เรื่องผัวพี่บางทีแกก็ไม่รู้เรื่อง พี่ต้องเอาจดหมายอันเนี้ยบางครั้งพี่ต้องเอาจดหมายเนี้ยไปช่วยให้ลูกค้าอ่านให้ฟังว่า อันเนี้ย ความหมายมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยสมองพอแก่แล้วไม่รับก็มี ก็มีเหมือนคนไทยที่อ่านหนังสือไม่ออกอะได้โดยอ่านแล้วรู้ว่าโดยประมาณ แต่ว่าอย่างเป็นจดหมายที่มันลึกซึ้งอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เรื่อง ที่มันยังเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่อง ยิ่งประเทศเยอรมันพี่จะบอกให้ว่า ภาษาจดหมายกับภาษาที่เราคุยกันน่ะมันคนละอย่างกัน ฉะนั้นการเข้าอกเข้าใจบางทีจดหมายอะไรมาเนี่ยสามีพี่ก็ไม่เข้าใจ พี่ก็ต้องถือจดหมายอันเนี้ยบางทีก็ไปให้ลูกค้าที่ทำงานพี่เขาอ่านให้ฟังให้ผัวของเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนเยอรมันที่เขา ยังไม่ได้สูงวัยมากมายที่เขา อ่านให้เราแล้วก็เข้าใจได้ที่เขาในวัยทำงานอะเขาก็ยังอ่านให้เราและอธิบายให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋ออันนี้มันหมายถึงอันนี้อันนี้เธอต้องไปทำอันนั้นทำอันนี้ก็มันก็จะประมาณเนี้ยฉะนั้นเราจะไปตีว่าอุ๊ยถ้าฝรั่งเป็นแบบนี้คือฝรั่งไม่มีหัวใจเลิกเถอะอย่างงั้นอย่างงี้ญาติพี่น้องบอกให้เลิกเพื่อนฝูงบอกให้เลิกเถอะอย่างงี้เราดูเหตุผลเขาด้วยเราอย่าไปตัดสินว่าอุ๊ยเขาเป็นอย่างงี้เราต้องเลิกเราต้องเลิกคำว่าต้องเลิกอะ มันเมื่อไหร่ก็ได้แต่จริงๆแล้วอะเราดูเหตุผลเขาดูเหตุผลอื่นดูช่วงเวลาอื่นด้วยไม่ใช่ดูช่วงเวลาที่เข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวดูช่วงเวลาอื่นด้วยที่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาเขาเป็นห่วงเราไหมเขาดูแลเราดีไหมซื้ออาหารให้เรากินถ้อยทีถ้อยอาศัยกับเราดีไหมอะไรไหมมันมีหลายๆปัจจัยที่รวมกันมาแต่แค่ว่า ไปเราป่วยที่โรงพยาบาลไม่ไปเยี่ยมมันไม่ได้ปัญหาที่ว่าต้องเลิกกัน ใช่ไหมคะทุกคนอ้าวน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาฟังเนาะก็แนะนำน้องเขาดีๆแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่เคยประสบปัญหานี้มาก่อนผัวพี่เคยเป็นมาก่อนไม่ใช่เคยเป็นทุกวันนี้ก็เป็นทุกวันนี้ก็เป็นฝรั่งแต่ละคนเราจะไปประเมินค่าเขาว่าฝรั่งจะต้องโอบอ้อมอารีดูแลเมียอย่างดีทุกคนมันเป็นไปไม่ได้บางคนเขามีเหตุผลอื่นที่เขาไม่สามารถทำได้เราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาเราก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้เขาเขาก็ ต้องพยายามที่จะเรียนรู้เราเหมือนกันเป็นเมียฝรั่งอะถ้ามันไม่แกร่งจริงๆอะมันอยู่ไม่ได้ต่างประเทศอะเราจะมาคิดว่าเอออันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นถ้าอย่างงี้เราไม่ยอมอย่างงั้นไม่ยอมบางครั้งอะบางเรื่องเราก็ต้องมองผ่านค่ะทุกคน